สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ โอ้ แบบที่มีที่มือนี่ มีใบไม้กินไหมพ่อ
มี
อ๋อ เอาพี่น้อง นี่ครับ ตั้งเวทีพร้อมกดแง่ไปนำครับ นั่น โอ้
อันนี้ขุดง่ายอย่างน้อยก็บ่ค่อยถนัดครับ ปกติใช้ขาหน้า
โอ้ ปฐานะขุด ฐานะปีนบ่
แม่นครับ
โอ้
ปกติบ่ค่อยใช้แนวขุด ปกติใช้ขาหน้าขุด
<laughs> ขาหน้า <laughs> ขาหน้านี่ มีขาหน้านี่แมวบ่ แม่นบ่ <laughs> เออ
โอ้ย
นี่ครับพี่น้อง อุปสรรคในงาน คันแม่นหินนี่แล้วเลยเด้อครับนี่ นี่ครับ แผนกเร่งครับพี่น้อง เร่งใส่กันนะครับ ตรงมาครับนี่ครับ โอ้ย
ตกมันมันเสาะลง ไป ซื้อปั่นแป๊บยังวะ
ปาด พี่น้องมองไว้ครับ ตรงปี้เลยครับ
ตรงลงงงเลย
โอ้
ตรงลงงง
ซื้อปั่นแป๊บ ไปเบิ่งแป๊บเขาเลย
<laughs> นี่ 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 นี่ว่ะ แป๊บ แป๊บนี่ว่ะ <laughs> เบิ่งพี่น้อง ลูกพี่ว่าซื้อปั่นแป๊บครับ นี่ครับ เบิ่งแป๊บเลยครับ ปวดครับ โอ้ พี่น้อง เร่งเลยครับ เลยครับ เห็นป่ะครับ เร่งไปนี่ เห็นเหล็กอันเดียวเลยครับนี่ โอ้ย
เนี่ยอันเดียวที่ตรงจ้ะ
มันจะโค้งมากพี่ดิ ฮะ มันจะโค้งออกหนาได้ทางนี่ เห็นป่ะ มันจะโค้งออกมาหนาไหม
บ่ บางทีขานี่มันก็บ่ค่อยตรงเลย
อันเนี้ย
เนี่ยนะ เนี่ยขาตรงครับ
เออ อันนี้ลูกพี่ว่าซื้อปั่นแป๊บ เบิ่งแป๊บรถนั่น เห็นบ่นั่น
ซื้อของน้อง
เออ ซื้อปั่นแป๊บ
มันซื้อที่ดีเลย ซื้อของน้อง
ไอ้รถแห่ยังหน่อยเนาะ รถแห่ยังคันสีน้ำเงิน บ่ โอ้ บายบาย มีเขาจะบ่เนี่ย <laughs> อ้าวไฟแหลมจุดไฟเลยพี่น้อง โอ้ยบังไฟล้านพุ่นอ่ะ โอ้ เอาสามถอยสามถอยพุ่นอ่ะ บังไฟล้านไฟแหลมพุ่นอ่ะ ว่าบัง ไปแล้วไปแล้วโอ้
เอาจักวิจักวิ อันนี้คือการดูแนว
ดูแนว ดูแนวนะไม่ใช่เด็กแนวนะ
แต่ถ้ายาแนวก็อีกแบบ
ก็ถ้ายาแนวจะมีเกือบห้างใช่ไหมมีส้นเกือบใช่ไหม <laughs> อันนี้มันเอียงไหมเนี่ยเอียง เนี่ย
โอ้ ยังไม่ทันได้เร่งอยู่
อ๋อจบแล้ว
ก็ด่ารถครับ ด่ารถพุ่นอ่ะ
ไปเดี๋ยวพ่อใหญ่จะบอกแล้วไหนมันดีๆพ่อใหญ่บอก
<laughs>
จำแล้วก็เอาไปใช้
<laughs>
เนี่ย ลุงหล่นคนมีอะไรเขาเองสิล่ะ
ไปสกลแล้วบ่เห็นแล้วไหน
เฮ้ยเปิดอะไรแล้วครับ
อะไรอะไรอะไรเนี่ยใส่เสื้ออะไรเนี่ยแทงให้รู้จักว่า
หยุด2 ชั่วโมงแล้วอ่ะ
ปิดร้านชั่วคราวแล้วก็บอกเนี่ย
2 ชั่วโมงนี่คืออะไร ปั่นบอกแข็ง
จะเสียไหมแทงให้รู้จักพุ่นแล้ว
หยุด2 ชั่วโมงนี่ปั่นบ่ขึ้นแหม
ลุกเลย
เออ เออไม่ว่าเข้ามาเจ้า
เฮ้ยผมไม่ได้เป็นคนบาเด้อ
ครับครับผมยอมรับครับเป็นอย่างนะครับ
ย่ำเศร้าย่ำเศร้าปวดเหี่ยวให้ตื่นก่อนให้ตื่นก่อนย่ำเศร้า
พูด
บ่ตื่นเลย
<laughs> มือเศร้าคือว่าอยู่ว่าตื่นน่ะ <laughs> มือเศร้าคือว่าโอ้ยพอดตะพอก็ยังตื่น60ยังตื่นอยู่คือว่าหั่น พี่น้อง จับเดียวครับรถแห่มาแล้วครับรถแห่มาแล้วรถแห่อะไรรถแห่ รถแห่มาขั้นสีน้ำเงินรถแห่ยังมั้ง เออ ชาวมิตรรถแห่ชาวมิตรดิ ขั้นสีน้ำเงินน่ะชาวมิตรแล้วชาวลิตชาวมิตร ชาวมิตรดิ อัน ขั้นสีน้ำเงินน่ะ12 ล้อแล่นไปเหนียวอ่ะฮะ หน่วยราง หน่วยรางหน่วยราง
เรื่องกี่บ่
เออหน่วยราง <laughs> มีหน่วยรางหน่วยเทิง ฮะ
ย่างไปปุ๊บ
อยากนำเพลงเนาะ ถ่ายคลิปกันเลย
4 โมง
เรามาฮอดแล้วสิยัง ฮอดแล้ว
บ่มีงาน เขากำลังโทรไปบอก เจ้าภาพบ่ได้สังกะสี เจ้าภาพสังกะสี เจ้าภาพบ่ได้สังกะสี โทรไปหา
จากทีมงานตัวพอดีตัว
ทีมงานเฮาแล้วกัน
ฮะ เอาหมดแล้ว เออ เอาไป เอาสีไป
ไปมื้อแลงเอาให้มันทันก่อน
เอาดิ ได้ดิ เอาดิ ไอ้วิธีแล้วก็บ่มีว่างเนาะ เอาทางสีได้ดิล่ะ บ่เบียดงานกันพอดีเลย แม่นบ่ครับ รับสังกะสีพร้อมเรียบร้อยเลย โอ้ย จบทีเดียว
คน 20 คนน่ะ ห้าคน ฝากก็ 20 คนแบกอีก นี่ล่ะ นี่ล่ะ นี่ล่ะ
พี่น้อง ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชม ชมแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับ ทีมงานเฮาก็เริ่มทำงานทุกแผนกแล้วครับ เอา สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ